พี่โก้พี่โก้ นี่ ว้าวเรียนว้าวเรียนอยู่สามวันแล้ว เรียนบ้านดิซึ่งอันนี้ยังไม่ทำน้ำเท่เรียนพี่ทำเป็นไหมน้ำเท่เรียนนั่น
อยากไอ้ไรอย่างเดียว
ฮะนะ
อันแจกกันถ่ายแจกกันไหม
มันพอเออมันเพิ่งล้นนี่นะอย่างเออนี่มันเพิ่งล้นนี่มันล้นมาเดียวนี่ฝนตกมันเนี่ยลมแรง ว้าวอยู่สามวันแล้ว
จัดไป
อ่านิ่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปลาเดี๋ยวไปติดปลาเลยนะลุง
มันจำเทียน
พออยู่ลายอยู่
อย่าให้มันใกล้มันนะ
เออ ว้า ทำอะไร
นี่แหละ
เชียงกับหมินนี่
เอ้ย เฮ้ยด้วย
เฮ้ยอะ ไอ้ยา อัน
เออแม่ว่าไม่คมคม
ชายมีดปฏิกัน
เอ้ย
โอ้ ทุกวันพัฒนาไปถึงไหน ไอ้ยา
อร่อยอ่ะ
โอ้เลือกเกินทุกวัน
อร่อยเสร็จแล้วก็เราเจสารไว้สักง่ายกับ เอาไว้นึ่งเหนียวกับจึงเอ้ยจึงเออจึงจึงอะไรรู้ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สกับเตรียมพร้อมที่จะนึ่งเหนียวเสี้ยวแปรบแซบก็ไปถึงสวงเมื่อเห็นน้องควงคนอื่นอร่อยเสร็จแล้วเราก็เอาเหนียว ที่แช่น้ำไว้เอามาใส่ในจึงจึงจึงเพื่อทำเหนียวแล้วเอามากินกับน้ำเทเรียน ร้อยแรงน้ำเทเรียน
สักพักต่อมา อืมทำใจนิ่งนั่งเลย พร้อม เรียน พร้อมออกไม่พร้อมดิ ฉีกกันจึงจึงหน้าเลย อืม จุ๋ม จุ๋ม วันนี้เรามาทำน้ำเท่เรียน
เรื่องไหมอ้นไหมสิอ้นน้ำลายออกแล้ว
โอ้ย โอ้ย ไปปักแรงแรงเลยเถื่อนมาร้อยเบยร้อยเบยเลย ตกแบบดวงแรงแรงพี่โตนั้น ใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่คลั่นนั่นตื่นรู้จักไหมคลั่นนั่น คลั่นนั้นเป็นอะไรกับจานก็ไม่รู้ คุณคุณก็เรียกข้าวกัน
คุณเลย
น้ำเท่เรียนร้อยแรง ไปกินน้ำได้ลำเทเรียน บ้าน ถ้าแต่มันชุกกับไม้ยกไหม
ว้าว
ไรเหรอ โอ้ใจเย็น นั่งเลย
เออ
คนนั้นแหละกุ้มไหม
ได้
จ้าพาทิ้งมากลางคนทำไมล่ะเรา
ร้อน อ๋อ อืม
อืม
น่ากินนะ ไม่ตักเนี่ยไว้จนดิกุ้งเนี่ยกับเป็นอยู่นะ
อืมอันนี้อันนี้นี่ยังไม่อุ่นค่อยดี
ฮะ
นี่กินแบบสดๆนี่เดียวบอกกินได้ดิเอา
เออ
ไอ้ตั้งคอยดีก่อน
ไม่ไหวกินกับชาวลาว
ตั้ง เอออย่าอย่ามันบูดจ้ะ
โอ้มีเยอะกันมีเยอะกัน มีเยอะกัน อืม ไอ้ยะ ทำเป็นหลายอย่างนะ ไม่ผิดหวังเลยวันนี้มา
ชิมเลยชิมเลย
ไม่ผิดหวังไง
น้ำเท่เรียนของพี่โถ
อืม อืม อร่อยเลย
เพื่อ
เนี่ยกำมันย้ายเลย
นิ่งนั่งมา โอ้ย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 มา
ร้อยเว้ยร้อยเว้ย
อืม โดนเนี่ย ฮ่า คนคน
ได้เร่งนะ
คนคนแบบนี้
อร่อยเลย
อืม
อืม
อืมอันนี้มันร้อนอยู่แล้วไอ้หนังเทไม่ต้องร้อน เนี่ยมันร้อนอยู่แล้ว
มัน
เนี่ยโหไอ้ร้อนอยู่เลย
ลงลงตัวมาเลย
อ่าแล้วเป็นช่วง
ทำไมไป
อืม
อยากกินเนี่ยตากองอยากกินเลยอยากกินเลย อืม ปั่นปื้อ
อ่าเดี๋ยวนะ
อืม โอ้
อ่าของชอบไป
ขี้ไอ้มันปน
อืม กินดีนะ โอ้ อืม
อืม
โอ้ยได้แรงจริง
เฮ้ยเลยตอนแต่เยอะพี่
ต่อยเยอะไป
ปากบอกไม่จบไม่จบ
เล็ดมันก็กินร้อยไปกู
เด็ดต้มนะกินได้นะต้มนะ
เออ อืม อืม อืม